สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้คือการเจาะเด่นแต่ละรอบนะคะ พี่น้องก็คือสูตร วิ่งลูดนั่นเองนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ทุกคน เราไปดูวันที่ สิบหก ก่อนนะคะ พี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านแต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะ ทุกคนเรามาดูนะคะ เด่นรอบเช้าวันนี้เคอีใจให้ห้าและสี่นะคะ มา รอบเช้ามา เก้า ห้า เจ็ด แปด สี่ นะคะ มาทั้งห้าและสี่เลยนะคะ เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคน ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ทุกท่าน คู่ สี่ แปด แปด สี่ ใจไม่ได้จับให้พี่น้องจับ สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ ทุกคน สี่ แปด ใจจงไว้ให้เบิ่นออกพี่น้อง เด่นรอบบ่ายจะให้เจ็ดและหกนะคะ มุมมา ศูนย์ สอง หก ห้า สาม นะคะ เด่นมาหกคู่ หก สอง สอง หก บริจับให้พี่น้องจับแต่หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า นะคะ ทุกคน หก สอง กระจุงช่องว่างไปไว้ให้เพิ่นออกพี่น้อง วันนี้ เลขเด่นนะคะ ทุกคนตัวเด่นมาทั้งสี่ตัวเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปลุ้นต่อนะคะ วันที่สิบเจ็ดชอบก็ตามได้นะคะ ทุกท่านไม่ชอบให้ผ่านได้นะคะ ทุกคนลืมดูนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันวันเมื่อวานนี้เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สิบหก เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาห้านะคะ รอบบ่ายมาห้าศูนย์หลุดเนาะพี่น้องศูนย์มาหลักร้อยนะคะ ทุกคนไปลุ้นต่อวันที่สิบเจ็ดค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้เสียดายนะคะ ทุกคน เอฟ ซี คงไปติดที่รัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนขายอดคนมารับชมสี่ร้อยกว่าท่านเองนะคะ ทุกท่านก็เลยได้ห้าเจ็ดกันไปสี่ร้อยกว่าท่านนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้คิดว่าน่าจะได้กันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบางท่านก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เฉยๆนะคะ ส่วนแอดมินเองนั้น เล่นบ่เป็นพี่น้อง <laughs> มาดูนะคะทุกท่าน เด่นรอบเช้านะคะ ใจให้อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ ทุกคนคำนวณมาได้นะคะสองห้า สองสี่ สองหก สองเก้า สองแปด สองเจ็ด หนึ่งนะคะหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะเด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและสี่นะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่นะคะ สี่ค่ะพี่น้องสี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก สี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะสองหนึ่งห้าสี่ สองห้าสองสี่ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่ ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าสองห้าหนึ่งห้าสี่ สี่ค่ะสี่สองสี่หนึ่ง นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจะจับเลขเด่น คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะเหลือรอบละ สี่คู่นะคะทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งเนาะพี่น้องหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่ หนึ่งและหก หกและหนึ่งนะคะเป็นสอง หก สอง หนึ่งนะคะติดคู่ตัวเด่นสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งค่ะหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะห้ากับสี่รอบบ่ายและหกกับหนึ่งเด่นประจำวันเป็นห้า หก ห้า หนึ่งติดคู่ตัวเด่นห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้านะคะ สี่ค่ะสี่ หก สี่ หนึ่งติดคู่ตัวเด่นสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็แล้วแต่ชอบนะคะชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะหุ้นนิเคอิวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ